สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ ถันชนนาง นักศึกษาระดับปริญญาเอกชั้นปีที่หนึ่ง สาขาเวชศาสตร์ปริวรรต สำนักวิชาแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ปัจจุบันนะคะ โรคท้องร่วงสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ โดยเชื้อโปรโตซัวเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคท้องร่วงได้ ยกตัวอย่างเช่น Entamoeba histolytica Giardia lamblia เรานะคะมีโอกาสที่จะได้รับการปนเปื้อนของเชื้อในระยะการติดต่อก็คือระยะซีดของเชื้อโปรโตซัวเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่นในชีวิตประจำวันของเรานะคะ การที่เราไปรับประทานอาหารที่ร้านค้า พ่อค้าแม่ค้าอาจจะปรุงอาหารให้เราโดยที่เขาไม่ได้ล้างมือให้สะอาด ดังนั้นเราก็มีโอกาสที่จะได้รับการปนเปื้อนของเชื้อในระยะการติดต่อ การที่เราดื่มน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ น้ำที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อ หรือแม้กระทั่งอาหารนะคะที่ไม่สะอาด เราก็มีโอกาสที่จะได้รับการปนเปื้อนในระยะการติดต่อค่ะ ที่สำคัญนะคะ อยากให้ทุกคนตระหนักถึงความสะอาดและความปลอดภัย โดยที่ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็ขอให้ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันล้างมือรักษาความสะอาดให้กับตนเองนะคะ เหมือนคำคมที่ว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือค่ะ ขอบคุณค่ะ